สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นครับเป็นแบรนด์ของ shimano Ultegra สี่พัน นะครับ ก็ขนาดก็ประมาณเบอร์ปัจจุบันก็ประมาณเบอร์ สี่พัน ประมาณ สามพัน สามพัน สามพันห้าร้อย ครับ ก็สภาพโดยรวมก็ยังสวยอยู่นะครับ ก็มีนิ้วรอย มีนิ้วรอยมาบ้างครับ ผลิตที่ Japan นะครับ Ultegra Japan ก็สปูลเป็นโลหะครับ ส่วนตัวน่าจะเป็น กราไฟต์หรือคาร์บอน นี่แหละครับ ก็หมุนเดินหน้าเงียบครับ ก็หมุนลื่นประมาณนี้ กลับทำงานปกติครับ หมุนเดินหน้า ถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอกครับเด้งดีครับ เปิดปิดได้ครับ คลิกเสียงคลิกเสียงดังนะครับ สปูลยังสวยนะครับไม่มีคราบเกลือ คลิกเสียงดังเบรกแน่นอยู่แน่นอนครับ มาดูฝา ดูฝาก่อน แกะยากจัง ฝา ฝาไม่แตกไม่ร้าวนะครับ สปูล สปูลกลมสวยครับ แกนตรงไม่คดไม่งอ ครับใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดสินค้าในเพจได้เลยครับ ก็สนใจก็ทักแชทสอบถามกันได้ครับแคปรูปมา สอบถามกันได้ครับ